สวัสดีตอนเช้าครับ เสียโบคึกครับคึก โบ <laughs> บรรยากาศ อืม หิวหิวหิว ลอง ฝั่งนั้นมี ตัวเมียเป็นสัตว์นะครับ โบหิว